ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ในหนุ่มๆนะให้แนะนำตัวก่อนว่าใครรับบทเป็นอะไรในเรื่อง
เริ่มเริ่มอย่าพูดเลยครับ
พี่ก่อนพูดก่อนเลยครับไม่เป็นไร
สวัสดีครับผมอินทัศน์นะครับ รับบทเป็นอาทิตย์นะครับครับผม
สวัสดีครับผมคริสนะครับ รับบทเป็นจ่าภูครับ
สวัสดีครับ ผมป่านคมกฤษดวงสุวรรณนะครับ รับบทเป็นสารวัตรแดนสยามครับ
เฮ้ยเต็มเลย
สวัสดีครับแปลนครับ รับบทเป็นเจครับ
สวัสดีครับแจ็คกี้ครับรับบทเป็นเรืองฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับเน่ครับรับบทเป็นตินตอนเด็กครับผม
สวัสดีครับเป็นทุกคนนะครับรับบทเป็นกวินครับ
กวิน โอเคเดี๋ยวถามถึงความสนุกสนานในเรื่องนี้เลย character ที่เราได้รับเป็นยังไงบ้าง
ของแต่ละคน
แต่ละคน
ผมกลางก่อนเลยลูก
สนุกมากครับแจ็คกี้ แจ็คกี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ท้าทายครับเป็นบทบาทใหม่ที่ผมได้รับเหมือนกันก็จริงๆอยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่า spoil ไม่ได้เพราะมันยังไม่ออกมา
คือ spoil ปุ๊บก็คือ
spoil ปุ๊บก็ผมก็โดน
โดนปรับเลย
โดนเลยครับ
ทำงานในเรื่องนี้มันยากมันเหนื่อยอะไรยังไงบ้างไหม
ผมว่าก็น่าจะเหนื่อยทุกคนนะครับเพราะว่าพวกเราน่าจะใส่เต็มกันทุกคน
ก็คือเรียกว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้ายังไม่เจอกันในกองเลยมั้งครับ
ใช่
บางคนก็ไม่เคยเจอกันในกองใช่ครับเพราะว่าเรื่องมันมีหลาย storyline มากครับ
คือเซตไหนยังไงบ้างครับ
มีใครได้เจอกันบ้างไหม
เซตนี้เจอกัน
เซตนี้เจอกันบ่อยครับ เจอกันบ่อย แต่ว่าเออแต่ว่าเข้าเข้าฉากด้วยกันแทบไม่มีเลยอ่ะครับของแต่ละตัว character อย่างเงี้ยครับเรามาเจอกันวันนี้แหละครับบางทีเจอกันแวบแรกเอ้าเล่นเป็นไรอ่ะ <laughs> คือคือต้องต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมันกว้างนะครับ แต่ละคนก็ถูกในหลายๆ part อย่างเงี้ยฮะแต่ก็ต้อง ต้องขอบคุณเนาะเอ่อฆาตกรเขาก็เลือกแบบฆ่าฆ่าคนตอนกลางคืน บางทีเราก็ต้องเหนื่อยกันบ้างในการนัดกองมา มาทำงานอย่างเงี้ยฮะใช่
ก็คือเป็นกองที่ไม่ทำงานกลางวันเพราะเป็น scene night หมดเลย
แรกๆนัดห้าทุ่มนะ ใช่งงไปหมด คิวแรกนัดห้าทุ่ม กว่าจะเสร็จน้องๆเสร็จพวกเราหกโมงเนาะ
ใช่ไหมประมาณนั้นครับ
เป็นไงคะเวลานอนนี่คือไม่ต้องปรับละ วันนี้ก็คือ
ตอนเช้าใช้ชีวิตกลางคืนตลอด
ไม่นอนครับ
ไม่นอน
ทำงานต่อ
เรียกว่าเรียกว่าความสนุกของเบื้องหลังกองเป็นยังไงบ้างในการทำงานแล้วกัน
จริงๆแล้วผมชอบนะผมชอบบรรยากาศที่ทุกคนแบบสู้กันมากๆในตอนที่จังหวะที่ทุกคนร่วมกันมากๆแล้วก็ มันมีความท้าทายหลายอย่างครับเพราะว่าด้วยเรื่องของ การเป็นแบบสืบสวนสอบสวนนะครับมันก็จะมีความใช่ครับ location ด้วยกลัวผีด้วยแล้วก็หลายอย่างนะก็คือมันจะมีมันจะมี เขาเรียกว่าแข่งกับเวลาแล้วกันครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเร็วมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าทีมงานเยอะมากแล้วก็จะมีแบบโอ้ทีมผู้ช่วยคอยมาให้คำปรึกษาครับผมก็จะหนักนิดนึง
ใน part ความรักนะเขาเป็นความรักระหว่างหมอกับ ตำรวจหญิงอะไรอย่างงี้จะมีความรักระหว่างพวกเราเองบ้างไหม
มีใคร
ความรักระหว่างตำรวจกับประชาชนครับ
โอ้ ก็ยังมี
เออ ดีมากครับผม
ครับผม ของผมตรงนี้ผมน่าจะแปลกแยกสุดเลยครับผม
เพราะว่า
เพราะผมอยู่ใน part ของอดีต ไปเล่นเป็นพี่พี่นาตอนเด็กครับผมใช่ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นพี่นาตอนเด็กครับผมแล้วก็ ก็ถือว่าใช้อิทธิพลที่มานะครับผม ครับ
น่าจะเล่นง่ายแหละ
ใช่
ได้เป็นพี่
ใช่
โอเคค่ะแจ็คกี้ในการทำงาน
ครับ
ใน part ปกติเราเป็นศิลปินเนาะ
ครับผม
มีโอกาสมาได้เล่นซีรีส์อีกแล้วมันดีใจไหมเติมไฟอะไรยังไง
ก็ดีใจนะครับผมก็จริงๆแล้ว เหมือนบทเรื่องนี้ค่อนข้างยากเลยครับเพราะว่าแบบ บอกไม่ได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตามใช่ก็ เหมือน ผมว่าแต่ละคนก็มี story ของตัวเอง ก็อยากให้ติดตาม
โอเคอ่ะแฟนฝากหน่อยกับเรื่องนี้ติดตามกันหน่อยครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะครับผมเพราะว่าทั้งทั้งทีมงานและก็นักแสดงทุกคนตั้งใจกันอย่างมากครับอย่างตัวอย่างที่เราออกไปก็คือ background หรือว่า set set ต่างๆ ที่เขาเนรมิตขึ้นมาเนี่ยมันสวยงามมากจริงๆครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องในเรื่องเนี่ยครบทุกรสเลย แล้วก็อยากให้คนดูลุ้นตามกันไปครับผมว่าใครเป็นฆาตกรครับอาจจะเป็นหนึ่งในพวกเราหรือว่าตำรวจเป็นฆาตกรเอง
ว้าวว้าว
อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นครับผมใช่ครับ
ก็อยู่ในนี้แหละ
ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปกันเลยนะ